สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้พามากินนี่ ย่างตีนไก่พี่น้อง ย่างตีนไก่ทั้งย่างทั้งต้มพี่น้องนี่ต้มตีนไก่ย่างตีนไก่ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วปลาแดก นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ็ดเองครับมื้อนี้ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าว คือเก่าพี่น้องนี่ เกี่ยวเสียไปใส่ดูเอาให้เอารถ เอาเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอา บ่ต้องเว้าหลายหิวข้าว ลูกชิ้นก็มีเด้อพี่น้องนี่ ใส่ลูกชิ้นก่อนเลย ผักบ่มีครับมื้อนี้ หาว่าท่าน นี่ย่างตีก็อู้ฮ้อนเถอะ อืม ข้าวเหนียวฮ้อนเลยพี่น้องเลย ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่ง ต้มตีนไก่พี่น้อง กินยากหน่อยนึง ขออนุญาตด้วยครับคุณผู้สุภาพเอา เจียวปลาแดก แซ่บอีหลีพี่น้อง หิวข้าวหลาย เฮ็ดเองก็เมื่อยมือมัน ย่างตีนไก่ ไปไทยพี่น้องมาอยู่ไทยไทยยากผู้เดียว ของเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไม่ได้พี่น้องเนาะ ลงทุกมื้อครับคลิป อืมหมักแตงพี่น้อง ข้าวเหนียว ใส่กับลูกชิ้นเหมือนกัน เป็นจังได๋อ๋อ ใส่พี่น้อง กินไปน้ำคุยไปน้ำได้พี่น้องเด้อ กินอย่างเดียวพี่น้องมันสิว่ากินบ่แซ่บคือเขาเจ้าดอก อืมเอา เก็บบวกกันพี่น้อง อ่า บวช อืม มาลูกชิ้น ต้มลูกชิ้นใส่ได้มั้ง ไข่ต้มผมด้วยพี่น้อง ให้ปอกอยู่ อืมกรอบดีพี่น้องอืม อืม มันตาย ห้าขวงเลย นี่ครับ แซ่บๆเลย เติมไปเรื่อยพี่น้องเติมไปเรื่อยนี่ ฮะ ผมจะหางได้ที่เรื่อยพี่น้อง ใส่ไปหลายบวกก็ได้ขอโทษขออภัย สำหรับคนที่บ่กิน บ่ดื่มนะ บ่นำแอลกอฮอล์นะบ่นำน้ำใสจังซี่นะ ว่าคลิปผมมันมีทุกคลิปนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเพิ่นบ่กิน น้ำใสนะ น้ำแก่ข้าว แซ่บกันพี่น้องเนาะ อืม คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็น่าพี่น้องเด้อ โทรศัพท์มันเต็ม เมมเมมมันหน่อย คลิปหน้าจะมาไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาในช่องผมก็ได้ครับ เฮ็ดจังใดคลิปถ่ายจังใด ตอบบททุกคอมเมนต์นะครับ นี่ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม